เอาแล้วบอกนะ
อ่ะ
ด้ามทำอะไรอ่ะ
พี่จะกิน
ทำอะไร
ไงกินแบบละเอียดไง
ซอยหมูป่ะ
มึงไม่เห็นเดี๋ยวกูทำเหี้ยเลย
ซอยหมูป่ะมาให้มา
พี่หั่นหอมแดงให้
หนมนะหนมนะ
พี่หั่นหอมแดงให้ด้วยนะ ข้าวคั่ว
ยังพอยัง
มะนาว
ไม่ต้องเอาหมูนี่มา
ซอยป่ะ
พอแล้ว ไอ้ตัดเอา ล้นแล้ว นี่ข้าวนี่
ไหนข้าวอ่ะ เอาจานมาจานมาที่จาน
รีวิวที่พักของพี่ตั้มหน่อยค่ะให้กี่คะแนน
ให้5 ดาวค่ะ โรงแรมผ้าห่มดี นุ่มมากอยากขโมยมาก แล้วก็แอร์เย็น น้ำแรงมาก เครื่องทำน้ำอุ่นกำลังดีเอาไปเลย5 ดาว พี่ตั้มสุดยอด
ที่แรกผ่านใช่ไหม
ที่แรกผ่านค่ะ เรามาดูที่ต่อไปกันค่ะ
โอเคครับ
น้ำฟูจิมานั่งนี้มาเร็ว ได้เหรอ วิดีโอ
เปียกไหมลูก มาไหม
ถ้าคุณต้องการ คุณโอนเงินเข้าบัญชีบริษัท
วิดีโอ
โดย ทำการโอนจากบัญชีที่บอก
รีวิวรีวิว รีวิวรีวิว
กลายเป็นผู้ประสบภัยแล้วค่ะตอนนี้จากนักท่องเที่ยว
ติดลบแล้ววันนี้ตอนนี้ติด
คะแนนติดลบ
ติดลบแล้วค่ะติดลบแล้ว
ก็ เออลงกันนะลงฮึบไปอยู่นี่ มันขึ้นมาเทียมข้อเลยนี่ มีโรงเรียนอยู่ในนี้เหรอ โอ้พี่มีโรงเรียนด้วย สวยจังเลย ฝนตกแล้ว
ติดลบนะติดลบไปก่อนนะเหนื่อย
มรสุมเข้า
แต่ว่าถ้าฝนไม่ตกไม่รู้มันจะดีกว่านี้ไหมนะ
พี่ดวงให้กี่คะแนนคะ
จะเอากี่คะแนนดีเนาะ
พี่จะติดลบหรือจะติดบวก
พี่ตั้มเสียใจแน่นอนนี่ถ้าตอบ
<laughs> โอ้พี่ตั้มเสียใจได้เหรอน้องริม น้องริมมาไปกี่คะแนนน้อง <laughs> ทริปนี้ให้กี่คะแนนคะที่ว่าได้ลงมาที่เกาะ
4นะครับ4 เต็ม 5เลย
4 เต็ม 5เลยอ่ะ
ชอบตรงไหนที่สุด
โอเคนะโอเคนะ
เออ
สวยนะ พี่เหรอ ใช่พี่เปียกก็สวย
ถึงแล้ว
นอน
ขอรีวิวที่พักก่อนนะคะ
ดูแลอยู่นะคะ
ห้องรวมห้องรวม ห้องรวม ห้องรวม ห้องนี้ไม่มีแอร์มีพัดลม ดีค่ะดีที่พักดีมีแอร์ด้วยมีแอร์ด้วย ปีนี้พี่เป็นก็เรียกอะไรนะ
ไปไหน
ไม่ใช่
เขาเป็นคนจัดงาน
อ๋อปีนี้พี่เป็นคนจัดงาน พี่มีแรงบันดาลใจจากอะไรคะ ที่ว่าพาพวกเรามาเที่ยวที่เกาะเนี่ยค่ะ
คุณ วุฒิชัยสุขเกิดอะผมเคยพาเข้ามาสองรอบ แล้วเขาบอกว่าเอออยากพาพนักงานมาบ้าง
อ๋อ
มันสนุกดี แล้วก็สนุกดีฮะ
ก็สนุกดีค่ะโอเค
ต่างคนก็ต่างคนต่างยิ้ม
อ๋อโอเคโอเคได้ได้
ส่งหน้าซีดก็มี
เราก็ลืมถ่ายนะตอนที่อ้วกนะ จะได้เก็บภาพไว้นะ
ถ่ายบ้าเลยกูจะอ้วกตามอยู่เป็นฝูงเลยขอไอ้นั่นแหละ
โอเคโอเคจบก็รีวิวที่พักหน่อย รีวิวที่พักหน่อยที่พักเป็นไงมั่ง
ให้10เหมือนเดิมเต็ม50
ให้10เต็ม50
50เหมือนเดิมเต็ม50
พี่โอ พี่โอรีวิวที่พักให้หน่อยได้กี่คะแนนดี
ไม่รู้อ่ะเมา
เมาอะไรเร็วๆกี่คะแนน
ให้10เต็ม100
ให้10เต็ม100
น้องถ่ายวิดีโอมาทางฝั่งนี้หน่อย
น้องกระเป๋าไปด้วยเหรอ
ใส่โทรศัพท์ ไหนนะ ตามเป็นสาม เอามาใส่ราคาพี่เอาของออกหมดแล้วใส่โทรศัพท์อย่างเดียวถ้าหายก็คือ
พี่เป็นไงมั่งดีไหม โอ้ดี
เอาไปลูกลูกเร็วลูกเร็ว เบ้มเบ้มเบ้ม
พี่นุ่น รีวิวที่พักที่ดีไหมให้กี่คะแนน
ไอ้ที่คะแนนพ่อครับ
สี่เต็มมาเลย สี่เต็มมาเลย
สี่เต็มสี่พ่อสี่เต็มสี่สี่เต็มสี่พ่อ
ที่สับที่แสดงว่าเต็มมา
เอ้ยครับเต็มก็ได้
อ๋อเต็มก็ได้ไม่พอ
เพราะว่าพนักงานบริการตีละง่ายหล่ะ
มาเร็วมาเร็วถ่ายรูปถ่ายรูป ระแวงจะได้เหรอเดี๋ยว อยู่ในกระเป๋านะ
ต้องมาดู
จะไม่อยู่นะ
รีวิวอาหารหน่อยค่ะ ให้กี่คะแนน
สามชั้นอร่อยมาก
ให้กี่คะแนน
10 อันนี้
10 10พี่โต้อ่ะ
10เต็มร้อยแล้วโต้
น้องอ่ะ อันนี้อร่อยพี่ตาอ่ะ
เขาอยากบอกว่าอันนี้อร่อย
อร่อยค่ะพอเลิศเจียรีวิวอาหารหน่อยค่ะให้กี่คะแนน
ให้เต็มเลย
เต็มเลยค่ะเต็มเลยค่ะมากินปลาหมึกก่อนแล้วจะดูให้
มั่ว อ่ะกี่คะแนน
มันอร่อย
อ่ะติ๊บเบอร์
มันอร่อยเอา นี่เป็น11มาเลย11
อ๋อ11โอ้ยหมาเปาอ่ะ
ให้15ไปเลย
โอ้แสดงว่าอร่อยมากพี่ดวง
อร่อยเวอร์เลย
โอ้อร่อยน้องริมอร่อยไหมนี่
อร่อยมาก
อ๋อโอเคผ่านนะอาหาร
รีวิวปลาหมึกนะคะงานนี้ เราหยิบกันก่อนอันดับแรกอุ้ยมันกรอบมากเลยค่ะ อันนี้ไม่ได้
นี่
นี่ไม่ได้ทำเล่น
ได้เลยนี่
ไม่ได้ทำเล่นนะเนี่ยไม่ได้ทำเล่น เอากำขึ้นเลยนะ เอาสมมติว่าได้แล้วนะเอานี่นะกินกินนี่ลองดูว่าอร่อยไหม อันนี้เอาไปเลยกับติดลบ100
ผ่านเคี้ยว1 ชั่วโมงแล้ว
เอามือกันเหรอไม่แล้วอย่างอื่นอ่ะ
อย่างอื่นผ่าน
ผ่านกี่คะแนน
เอาอะไรดีอ่ะ
เอาให้10ไอ้100 10คะแนนให้กี่คะแนน
เอาไปเลย10
โอ้แสดงว่าอร่อยมากโอเค
เต็มเท่าไหร่
ไม่เจ็บเหงือก
ไหนไหนนะ ไหนไหนไหน ไหนพี่ตั้มเกี๊ยวเกี๊ยวเกี๊ยวปลาหมึกย่างนี่ ตาย
เนี่ยมันกินปลาหมึกนี่ นี่ซุปปลาหมึกมา
อมไว้ก่อนนะค่อยเคี้ยว
อมก็ไม่ได้ พี่ร้านอย่านะ
ก่อนนะ
เบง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  เบง เบง เบงตัวแบบน้องไหม
สถานการณ์ตอนนี้เป็นยังไงคะ สถานการณ์ตอนนี้เป็นยังไง
เงียบสงัด
เขาทำอะไรกันอ่ะอ๋อเขาแต่เขาให้มานั่งสมาธิหรือเปล่า
ใช่ใช่มันยามวิกาลเลย
นะเราต้องพักผ่อน โอเคนะ ทุกคนตั้งใจกันมาก คนคุยกันแบบอย่างเรียบร้อยมาก
ไม่ยอมกินน้ำแบบซี่แก้ว
โต้ต่อไปยังไงต่อนนี้สถานการณ์เป็นยังไงบ้างตอนนี้
เดี๋ยวเราได้ดับตัวนอน
โอเคโอเคเอาโอเค
เออตัดสดเลย
นี่เสียงเยอะ ดูฟังเสียงอารมณ์
เดี๋ยวไปใส่เพลงให้เดี๋ยวไปใส่เพลงให้
ขอบคุณที่รักกัน ขอบคุณทุกครั้งที่คอยกอดฉัน ในวันที่ปัญหา ถาโถมเข้ามาใส่ จะตอบแทนความรัก ที่ฉันได้จากเธออย่างไร ก็รู้ดีว่าไม่พอ แต่ขอทำให้ดีที่สุด
พี่รีวิวอาหารเช้าหน่อย
เย็นนี้นึงอ่ะ
ตื่นมาช้าไหมล่ะ เขาต้มมาเล็กตี 5
เย็นเย็นเย็นแต่ว่าแล้วไส้กรอกอยู่ไหนไส้กรอก ที่คุยกันไว้อะไส้กรอกที่คุยกันไว้อยู่ไหน
เดี๋ยว พี่ดวงรีวิวอาหารเช้าหน่อย
อร่อยดีค่ะ
อร่อยดีดูจ้ะ
ครบห้าหมู่ค่ะ
ก็ว่าหมู พี่ฟ้ารีวิวอาหารเช้าให้หน่อยให้กี่คะแนน
สามถ้วยแล้ว
สามถ้วยสามคะแนนเหรอ
ถ้วยเดียว
กี่คะแนน
กี่คะแนนดีให้5
50อ๋อ5เต็ม 10พี่ออมกินมาม่าคะแนนเต็มร้อยนะห้องเดิน
ให้รอยยีบอกพี่มาเปิด
อองริมให้กี่คะแนนอาหารเช้า
10
ไอ้ทิพเลยอ๋อย
ไม่แปรไม่แปร
อ๋อแปลลูก
เย็นไปนิดนึง
เย็นไปเย็นไปยี่ใช่ไหม
เย็นไปนิดนึง
น้องแอม ให้กี่คะแนน
คะแนนนะคะ
อาหารเช้า โอเคโอเคไม่มีคะแนนเนอะ
ไม่น้องได้ไหมบอก
ได้อยู่แปลว่า
ไม่ได้
<laughs> ได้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 โอเค
นั่นนะคะ สภาพของแต่ละคน วิวดีค่ะ ละคะแนนวิวได้เยอะอยู่ค่ะ รีวิวที่พักหน่อยพี่อ้อเป็นไง
โอ้ สุดยอดเลย
เต็ม10ให้เท่าไหร่อะ
อ่ะ
เต็ม10ให้เท่าไหร่
ว่าจะให้10เลยช่วงเช้ามันร้อน
ก็เลยเหลือ
8
อ๋อเหลือ8นะโอเค พี่กวางเป็นไงบ้าง
ครับ
ที่พักเป็นไงบ้างที่พัก
ยอดเลย
อาบน้ำแล้วก็จะเล่น
เป็นดีครับบรรยากาศดีมากครับ
เต็ม10ให้กี่คะแนนคะเต็ม10
9 คะแนนครับ
โอ้ได้เยอะนะ
เมื่อคืนร้องคาราโอเกะตี 3 กว่า
แล้ว
เสียงจังเพราะ ฟังคนเดียวเลย
กูไม่ได้นอนเพราะเสียง เออนี่บรรยากาศดีจริงเห็นยังนู้ให้คะแนนเต็ม10จริงๆ เอาเป็นไงมั่งนอน
ครั้งแรกครับพี่ที่นอนเต็นท์และร้อนครับผม
เพราะว่า
เที่ยวทะเลในชีวิต
<laughs> โอเคโอเคนะ นี่ต้องตื่นอาบน้ำตั้งแต่หัวรุ่งอะนะ
ใช่ใช่พี่ร้อนร้อน
แต่บรรยากาศโอเคนะคะ
โอเคครับ
บรรยากาศดี
เสียงโอเคครับผม
ได้กี่เพลงไหมเมื่อคืนได้ร้องไหม
เมื่อคืนไม่ร้องครับปลดเกษียณแล้วครับ
อ๋อโอเคค่ะ
ครับผม
<laughs> น้องปิง รีวิวที่พักหน่อยเป็นไงบ้าง ที่พักเป็นไงบ้าง ฮะ
สวยงามครับ
สวยงามให้กี่ดาว
ทะเลสวย
ที่พักอ่ะ <laughs> ที่พักเป็นไงที่พัก
อะไรนะครับ
ที่พัก
ที่พักสบายครับ
สบายนะ ไม่มีมดนะ โอเคค่ะ นี่ค่ะวิวสวยตื่นมาแล้วเจอทะเลเลย ฮะ <laughs> อ๋อยังไม่ดูใคร ทำอะไรอะคะ
นี่เล่นน้ำอ่ะ
ทำอะไรอะ
พี่เดินได้อย่าเดินมาถ่ายรูปนี่เดินมาทางนี้
มาใหม่อีกรอบ
พี่เดินมาถ่ายรูปได้นะพี่
ทำอะไรเอาถ่ายรูปเหรอ
เดินมาได้เลย เฮียเป็นอะไรโชว์นะ
มัน มารีวิวที่พักนะครับ โต้ทำอะไรอ่ะ นี่นะครับ อันดับแรก ห้องนี้ สภาพห้องค่ะ มีแอร์ค่ะ แต่ไม่รู้เปิดตรงไหน <laughs> นี่ค่ะ 1 2 3ที่นั่น 3 4 5 6นี่นะคะ 7 8 9เรานอนกัน เอ้ย เรานอนกี่คนอ่ะ
9
9 คน เออ ถูกแล้ว พี่อ้อมเป็นไงมั่งที่พัก
สบายมากเลยครับมีนี่ประตูส่วนตัวด้วย
<laughs> เปิดแล้วโดด
มันเป็นอันนี้นะมันวิวดีมากเลยนะเปิดออกไปอ่ะ
อยากเห็นวิวไหม
อยากเห็นวิวมีเปิดได้ไหมไหนลองโชว์วิวหน่อยค่ะ
เดี๋ยวพี่อ้อมโชว์ให้ดูวิวค่ะ
มีวิวจริงๆว้าว สุดยอดเลย
มียอดยาร่วงด้วยค่ะ
<laughs> โอเคค่ะ ขอบคุณค่ะ เต็ม10ให้เท่าไหร่คะเต็ม10วันนี้
ให้8ค่ะ
ตัดอะไรไปคะ
ตัด
อ๋อหมอนอน ทำไมคะนอนแล้ว
หมอนมันต่ำมาก
มันพาขึ้น
คือพาขึ้นค่ะ
นอนแล้วเข็ดหัวค่ะ
หัวแล้วค่ะ
เลือดลงหัวแล้วค่ะ
บรรยากาศดีมีหน้าต่างค่ะ2 บาน มีพัดลม1 ตัว
มีหลอดไฟที่เสียหนึ่งหลอดค่ะ
หลอดไฟนี้ใช้การไม่ได้นะคะ
พัดลมไม่
โอเค พี่อ๋อยให้คะแนนเท่าไหร่คะพี่อ๋อย
ให้8ค่ะ
ให้8โอ้ได้อยู่ค่ะอยู่นอนล้อมรอบถุงดำ <laughs> น้องแอมให้เท่าไหร่คะ
8ค่ะโอเคอยู่ค่ะ
อ๋อโอเคนะตัดติดที่ตัดออกค่าหมอนอย่างเดียวนะ
ใช่
มีประตูชมวิวเรียบร้อยปิดตาเดี๋ยวอีรุดไปนะ พี่ตักเป็นยังไงบ้างคะ
โอเคค่ะ
โอเค
ตับไปหน่อยข้าวผมเอากลับบ้านได้ไหมคะ
เออเราแอบใส่ไปเลยนะได้อยู่ พี่ฟ้าไปชมบรรยากาศน้องปุ๊กเป็นไงบ้างคะนอนก่อนเพื่อนเห็น
นอนปวดหลังไปสักนิด
ปวดหลังไปนิดนึงแต่ได้นะ ให้กี่คะแนนคะ5นี่คนนี้น่าจะให้10เพราะว่านอน เยอะ น้องดีให้กี่คะแนนคะ ให้กี่คะแนน อ่ะ หกหกอ๋อหก หกหก พี่ดวงให้เท่าไหร่คะพี่ดวง คะแนนที่พักคะแนนที่พัก ไปฮะ
7ก็พอแล้ว
7ก็พอแล้วทำไม ผ้าห่มดี ผ้าห่มให้10
แต่ที่นอนแข็ง ที่นอน
เก่งมากเลย
โอเคค่ะได้
แล้วถ้ามีหมอนข้างนี่ดี
นะ ห้องนู้นดีมีวิว นี่ห้องน้ำห้องน้ำ ห้องน้ำได้นะคะห้องน้ำ ห้องน้ำโอเคอยู่แต่มัน โอเคนะคะ ไปกันเลย อาหารเที่ยงเป็นไงคะเมื่อกี้อาหารก่อนขึ้นเรือเป็นไงบ้างคะ
ถ้ารวมทุกๆมื้อ
บนฟังน่ะ
มื้อนี้ดีที่สุด
<laughs> ชอบเมนูไหนมากที่สุดคะ
ไข่เจียวกุ้ง
โอเคค่ะ พี่อ๋อยชอบเมนูไหนมากที่สุด
ไข่เจียวอร่อยสุด
ไข่เจียวอร่อยสุด พี่ดวงชอบเมนูไหน
ไข่เจียวอร่อยสุด
น้องนิมก็ไข่เจียวใช่ไหมคะ
ไข่เจียวแตงโม
อ๋อแตงโม แตงโมรูปหัวใจ พี่ฟ้าชอบเมนูไหนมากที่สุด
ชอบต้มไก่
จืดไปนะจืดไหม อ๋อ
ไข่เจียว
จริงเหรอ น้องแอมอ่ะ
ไข่เจียวค่ะ
เตรียมถุงไว้หรือยัง
ยังหาถุงไม่เจอ
ชอบเมนูไหนมากที่สุดคะสองคนนี้
ชอบปลาราดพริก
ปลาราดพริกเมื่อคืนนุกก็เรียกกันเลยว่าใช่ เมื่อกี้ที่เรากินกันเมื่อกี้ก่อนที่จะมานั่งตรงเนี้ย ไข่เจียว
นี่ก็ชอบไข่เจียวเหมือนกันกรอบกรอบ
โอเคค่ะไข่เจียวที่เต็ม10ชอบเมนูไหนที่สุดเมื่อกี้ เนี่ย
ทอดกบที่ไม่ได้กินแต่มันหอม
มันมีทอดกบด้วยเหรอ
มีทอดกบ
เอา
กับผัดเผ็ดปลาดุกทะเล
ลูกชิ้นอ๋อต้องชอบลูกชิ้น โอเคโอเค พี่หนุนชอบเมนูไหนเมื่อกี้
เมนูครับ
ใช่
ตอนเที่ยงนะครับ
เมื่อกี้นี่จะกินเมื่อกี้
เมื่อกี้ผมชอบไส้กรอกเยอะที่สุดครับ
ไส้กรอก
สะดวก
พกถุงหรือยังอย่าเอาก็ไส้กรอกกันเดี๋ยว
ไส้กรอกกับแตงโม
พี่ตั้มว่าอะไรอร่อยคะเมื่อกี้ที่กินไปตั้ง 3-4 อย่าง
ไข่เจียว
ไข่เจียวนะ อย่างอื่นไม่อร่อยเดี๋ยวน้องจะได้บอกเขา
อร่อยเหมือนกัน
โอเค เป็นไงคะวันนี้
เป็นผู้ประสบภัยแล้ว
เป็นไงคะเป็นไง โอเคนะ ก็แต่ละคน ไหวนะไหวไหว ยังไหวอยู่ อะไรอ่ะเขาเอาตรงนี้เหรอเขาเอาเปาตรงไหนอ่ะ สรุปคลิปนี้ทั้งหมดเลยให้กี่คะแนนพี่
คลิปนี้10 เต็ม
เต็ม 10อ่ะเต็ม 10อ่ะได้กี่คะแนน 7พี่อ่ะ
ให้ 6
เธอ
น้องให้7
ปิงสรุปทริปนี้ทั้งทริปเธอให้กี่คะแนน
10
เต็ม 10เต็มอะไร
10 เต็ม 10
ไอ้ยาว
10โดนัท
10โดนัทอ๋อไม่ได้ให้ 10ให้กี่คะแนน
โดนัทมันเลข8น้องเมื่อกี้
พี่ได้ให้เท่าไหร่พี่ได้ให้กี่คะแนน
โดนัท2รอบก็100เนี่ย100เลย
โอ้ ต้องให้กี่คะแนน
10 เต็ม 50เหมือนเดิม
10 เต็ม 50เธอให้กี่คะแนนเฟรมทริปนี้
10กับโดนัทเลย
10กับโดนัทอ๋อให้กี่คะแนนแบงค์ทริปนี้ทั้งหมด
เมา
เมาไม่มีคะแนนอภิปรายให้กี่คะแนน
ให้10กับโดนัท
อ๋อโอเคโอเคน้องนิวให้กี่คะแนน
อะไรอะ
ทั้งทริปสรุปแล้วทั้งทริปเนี้ยอะ
ฮัลโหล
เต็มเท่าไหร่อะทริปเต็มเท่าไหร่
10 เต็มเท่าไหร่8
พี่ให้กี่คะแนน
ให้10เลยค่ะ
อ๋อ10เพราะอะไร
กินยา
อ๋อกินยาทำการบ้านมาดี น้องแอมอ่ะเป็นไงบ้าง
ให้เต็มเลยค่ะค่ะกับไม่เมาหลับสบาย
โอเค พี่อ้อยกี่คะแนน ทางทริปนี้
เยี่ยม
เยี่ยมตอนไหนตอนโดนัทเมื่อกี้นะ
ตอนนี้เมื่อกี้
โอเคโอเคนะ และแล้วเราก็ผ่านไปได้ด้วยดีนะคะ ส่วนน้องนะ ให้8หักค่ารอในหัวนานไปหน่อยค่ะ ได้ไหม นี่เอาสีน้ำตาล เอา เปล่า เอาเป็นไงทริปนี้สรุปเอาให้กี่คะแนนเอา
10 เต็ม 10
เอาแล้วก็ได้
คลิปนี้ครับผมให้10คะแนนเลยครับ10.10ตรงไหนไหมตรงเรือหมุนเนี่ย
ทุกคนพูดแบบนั้น
ไปค่ะไป
เอาค่ะเอาซองไปกินข้าวนะคะ
โอ้
ให้กี่คะแนนทีนี้พอมีซองปุ๊บ
ก็10เหมือนเดิมมันเป็น10ไหม
โอ้
หรือ10.1วะ10.1
10.1โอเค ขอด้วยค่ะ ให้น้อง ว้าว อ๋อเอาก่อนก็ได้ค่ะขอบคุณค่ะ
ไม่ติดแกรม
ติดแกมสิเลียเลียเลีย รีวิวตัวเองกับทริปนี้หน่อยค่ะ เป็นไงบ้าง
ตั้งใจไว้ดี
แล้วยังไงแล้วคิดว่าทุกอย่างนี่โอเคไหมสำเร็จรุ่ล่วงไปได้ด้วยดีไหมคะทำไมต้องกอด
พี่คิดว่าน้องๆจะชอบไหมที่พี่
พี่คิดว่าน้องๆจะชอบไหม ฮะ
ชอบ
ชอบเหรอ
เต็ม 10ให้กี่คะแนน
คะแนนเต็ม10ให้ตัวเองกี่คะแนนที่จะการจัดทริปนี้
11โอเค
ไปถอยแล้วเอาของขึ้นนะ
เดี๋ยวอย่าเพิ่งไป น้องให้ค่าน้ำใจพี่ที่ว่าพี่ช่วยจัดงานน้องอะนะ
ขอบคุณครับเจ๊ขอบคุณมากครับเจ๊
โอเคค่ะไว้ทริปหน้านะคะ
ครับผม
โอ้โห โอเค